สวัสดีค่ะพบกับช่อง Kids Snook มาแล้ว วันนี้นะคะ อุ้ยอุ๊ยเจ็บอ่ะอุ้ย วันนี้เราจะมาทำอะไรนะคะพี่นัทอู้หู
เบคอน
ไม่รู้
เราจะมาเล่นเกมสำนวนไทย ใครรู้บ้าง
เอาอีกพัดกันตอบไหมล่ะพัดกันคนละคำ
ฮะ ไม่
เรื่อยแย่งกันเลย
แย่งกันเลยถ้าคนไหนตอบไม่ได้
ยกมือต้องยกมือ
ฮะ
ต้องยกมือ
เออพายกันตอบดีกว่าคนไหนตอบไม่ได้คนนั้นจะต้องโดน
เฮ้ยเองเกิดขาด
ลิปสติกป้ายหนาหนึ่งที่
นี่
เฮ้ย
มันเอาจริงนะ
เบคอน
เสีย
เสื้อ
ถอด
ไม่ใช่เสื้อของหนูด้วย
สำนวนไทยคำแรกคือ
ตื่นเต้น
ความรู้ท่วมหัว ข้อหนึ่งก็คือ เอาตัวไม่รอดข้อสองก็คือ
แน่นอน
ปวดหัว
ข้อหนึ่ง ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด
ถูกต้อง
เอ้ ย
อ้าว
หนูกลัวหนูไม่เคยเล่นนะ
คำที่สองเอเดอร์
ยังไง หนูไม่รู้
คำที่สองคือ ความพยายามอยู่ที่ไหน
เออนี่เลย
ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
เออถูกต้องยังไม่ให้ใบไอ้เยอะ <laughs> ที่การรู้เฉย
มันจะลองใช้สิ
อ้าว คำที่สาม เข้าเมืองตาหลิว
ต้องหลิวตาตาม
เออถูกต้องยังไม่มีใครคิดเลย ขี่ช้าง
จับตะกั่วแตน
ถูกต้อง
อย่าคำหยาบ
ข้อต่อไปกินอยู่กับปากตัวเลือกก็คือหนึ่งอยากอยู่กับท้องตัวเลือกที่สองก็คือ อยากอยู่กับหัว
กอไก่
อยากอยู่กับท้อง
ถูกต้อง
ไอ้ยา
อ่า ตัวข้อต่อไป กวนน้ำให้ ตัวเลือกที่หนึ่งก็คือคุณตัวเลือกที่สองคือใส
กอไก่
ก
ข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
วนน้ำให้คุณถูกต้องยังไม่มีใครพิดเลย
อ้าวเลยอ่ะ
<laughs> ยังไม่มีใครพิดเลย
กลัว ถ้าอันนี้หนูจะทำให้พี่ตามเป็นรูปแมว
กินปูร้อน ขอไข่ ตัว
ก็ไก่นะ
ข้อสอง ท้อง
ฮะอะไรนะ
กินปูร้อนข้อหนึ่งตัวข้อสองท้อง
กินปูร้อน ก็ไก่
กินปูร้อนตัว ผิดค่ะ
เดี๋ยวนี้แก
<laughs> ต้องกินปูร้อนท้องนะคะอ้าวโดนหนึ่งที
อ่ะ เดี๋ยวเลยไม่หนาเลย เออ
ดื่ม ข้อต่อไปตาเอใช่ไหม ดูซิว่าเอจะตอบได้หรือไม่ได้ โง่เง่าเต่าข้อหนึ่ง ตุนข้อสองควาย
ควาย
ผิด
คิดโง่เง่าเต่าตุนนะคะ
เออ
ตาเอโดนครับ
พี่แต่จะทำตลกแน่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรมันไม่ไปแล้ว
ข้อต่อไป
ตาม
งมเข็มในข้อหนึ่งแม่น้ำข้อสองมหาสมุทร
นะ นะ
มหาสมุทร
ถูกต้อง
เอ อนาอะไรของแอร์
ไม่นะไง
อ้อยเข้าปากข้อหนึ่งช้างข้อสองกวาง
ก็ไก่
ถูกต้อ
อร่อยมันจะกินกันดีแต่ความไม่
ง ข้อนี้อีกคนละคำอีกคนละคำ
นะ เฮ้ย
ชี้โพงให้ข้อหนึ่งกระต่ายข้อสองกระรอก
กระรอก
ถูกต้องคำสุดท้ายสำหรับเอนะ น้ำตาลใกล้ข้อหนึ่งมด ข้อสอง แมว
หนึ่ง
ถูกต้องโอ้พากันพี่
จะหลอกสองยังไง
ฮะ
จะหลอกสอง
ตอนนั้นพี่ตันบอกสองสอง
นี่
นะ
<laughs> น้ำตาลไก่แมวเนี่ย สรุปก็คือ พี่ตันพิษหนึ่งเอกับพิษหนึ่งคราวนี้จะลงโทษก็คือให้แต่ละคนขีดหนาของกันและกันคนละหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้ง
ใครก่อน
แอร์
โอ้ค่ะ
ขีดหนึ่งครั้งคราวนี้พี่ตันขีด
ตรงๆยิงเสียตา
คนละหนึ่งครั้ง
เดี๋ยวข้างหน้าเราจะเรียนสำนวนไทยหรือเรียนอะไรก็ คอยติดตามเนาะคอยกด Subscribe ให้ด้วยเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราสามคนก็ ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย